สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผมเช่นเดิมครับผมกับเสียกายครับผมวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่า3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนั่นเองครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะนะครับผมในช่วง3ตอนแรกนะครับผมว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจกันอันไหนกันบ้างนะครับผมโดยใช้หลักการ 50 50% ครับผม 50% คือการรีวิว 50% คือความรู้สึกหลังจากรับชมนะครับผมก็ยินดีรับสู่นะครับผมรายการ3ตอนแรกครับเป็นรายการพูดคุยอนิเมะแต่ซีซั่นที่ช่วง3ตอนแรกนะครับว่าไอ้เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่มีความน่าสนใจแค่ไหนนะครับโดยการรีวิวของผมเซฟกายที่เป็นนักรีวิวแบบตรงวิจารณ์แบบตรงไม่สนประการทั้งสิ้นนะครับผมพยายามให้คนดูและเข้าใจการรีวิวผมให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นั่นเองครับผมโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากเชิญนะครับผมก็คนไม่เสพคนที่ติดตามผมการเสมอมานะครับแล้วก็ฝากช่องเล็กๆน้อยๆของวงการด้วยนะครับผมขอบคุณมากจริงสำหรับผู้ชมใหม่ๆนะก็ติดตามกันด้วยนะครับผมขอบคุณมากจริงนะโอเคครับผมก็วันนี้อยู่กับการพูดคุยอนิเมะนะครับผมในซีซั่นสปริง 2023 นะครับผมนับเป็นเรื่องที่ 13 แล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าซีซั่นนี้ก็มีอนิเมะน่าสนใจนะครับผมก็รอดูว่าอีกเรื่องที่เหลือที่ผมจะพูดถึงกันโดยรวมทั้งหมดประมาณ 20 กว่าเรื่องเนี่ยจะมีเรื่องที่มีความน่าสนใจและเป็นเรื่องที่ดีแค่ไหนก็อย่าลืมไปดูสามตอนแรกเรื่องเก่าๆของผมด้วยนะครับทั้ง 12 เรื่องที่ผ่านมานะครับนับตอนนี้คือเรื่องที่ 13 นะครับผมเราจะมาพูดถึงกันเลยนะครับผมเรื่องที่ 13 ของเรื่องซีซั่นนี้เป็นยังไงครับก็ซีซั่นเรื่องนี้นะครับจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแนว comedy โรแมนติกและซีรีส์นี้ก็คือซีรีส์ภาคต่อนั่นเองครับผมซีรีส์ภาคต่อนะครับเมื่อตอนปี 2020 ใช่ไหมให้ผมใจผิดนะช่วงปี 2020 นะครับผมว่าผมจำไม่ผิดนะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่มีอนิเมะที่น่าสนใจนะแต่ว่าก็รอดูนะครับว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องลักษณะยังไงนะครับโอเคเรื่องภาคต่อเรื่องนี้นะครับจะเป็นอนิเมะนะครับผมที่เกี่ยวข้องกับตัวของ นักเรียนหนุ่มคนหนึ่งนะครับได้สาวสวยปริศนาช่วยเหลือเข้านะครับแล้วก็ทำให้เขาตามเนี่ยไปสารภาพรักกับเธอแล้วก็ตกลงจะยอมแต่งงานด้วยนะครับผมก็จะเป็นเรื่องราวของการใช้ชีวิตคู่ความรักหวานๆชีวิตสบายกับซีรีส์ที่ใครคนได้ชื่นชอบเมื่อตอนสมัยก่อนนะครับผมก็ไม่รู้จะเป็นไงนะสำหรับซีรีส์นี้สำหรับภาคต่อที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งในปี2023นะครับผมก็ดูว่าซีรีส์นี้จะเป็นยังไงนะครับผมก็ไม่เสียแล้วครับผมเราพูดกันเลยนะครับผมกับเรื่องที่มีชื่อว่า Tonikaku Kawaii ภาคที่2ครับผมหรือชื่อไทยจะยังไงภรรยาผมก็น่ารักภาค2ครับผมโอเคเอาละเรื่องนี้นะครับผมก็เป็นเรื่องที่มีความน่าสนใจนะกับแนว comedy โรแมนติกหวานๆอีกเรื่องนึงที่เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่ใครหลายคนรอคอยภาคต่อก็ตอนนี้ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมสำหรับซีรีส์ Tonikaku Kawaii นั่นเองครับผมตามแล้วแหละเอาละเรื่องนี้นะครับนับเป็นเรื่องที่ 13ที่เราพูดถึงกันในซีซั่นนะครับผมสปริง 2023 นั่นเองครับผมโอเค สำหรับเรื่องนี้นะครับผมถามว่า Tonikaku Kawaii ภาค2เนี่ยสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ที่ไหนบ้างณตอนนี้ที่ผมเช็คดูนะครับผมก็จะมีด้วยกันทั้งหมดที่เดียวนะครับผมกับที่แรกก็ที่เดียวนะครับก็คือตัวของ Bilibili นะครับผมซีซั่นนี้ก็ Bilibili อันก็อนิเมะเข้ามาน่าสนใจมากมายนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีซีซั่นที่มีอนิเมะน่าสนใจครับแต่ว่าเรื่องนี้ตามธรรมเนียมเดิมของ Bilibili ครับเรื่องนี้มีเรื่องเดียวก็พรีเมียมเช่นเดิมครับผมก็ดูรายอาทิตย์นะครับผมสำหรับเรื่องนี้ถ้าฉันใครที่อยากดูรายอาทิตย์เลยก็สมัครพรีเมียมไว้จะได้คุณจะได้ดูแบบตามต่อเนื่องเลยเพราะว่าตอนนี้คือคนที่ยังไม่ได้ดูพรีเมียมเนี่ยคนไม่ได้ไม่สมัครพรีเมียมคุณได้ดูฟรีอ่ะจะดูได้แค่ตอนที่2ตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากดูเร็วไปดูตอนที่3ก็คุณก็ต้องสมัครพรีเมียมดูนะครับผมก็ตอนนี้ก็ตามนั้นนะครับผมโอเคก็ถ้าคุณอยากดูแบบรวดเร็วดูได้ที่ Bilibili นะครับแบบสมัครพรีเมียมนะแต่ถ้าคุณอยากดูฟรีคุณก็ต้องรออีกอาทิตย์หนึ่งนะครับซึ่งเรียกได้ว่าก็เป็นอะไรที่ก็ใช้ได้นะครับคุ้มดีนะครับแต่ก็ตามนั้นนะคุณอยากดูเร็วก็สมัครพรีเมียมนะครับผมตามนั้นแหละโอเคก็เป็นมาสอบตัวของ Bilibili นะครับผมที่เราได้สิทธิ์ให้เราดูกันนะครับผมแล้วก็อย่าไปดูเถื่อนนะขอร้องนะมีก็สิ่งที่มันแบบมันเข้าถึงง่ายขนาดนี้มันยังจะเป็นต้องดูเถื่อนกันอีกเหรอนะครับผมตามนั้นแหละคือมันไม่จำเป็นนะดูแบบถูกลิขสิทธิ์มันจะได้มีอนิเมะแบบถูกลิขสิทธิ์เข้ามาเยอะจะได้แบบวงการถูกลิขสิทธิ์จะได้เข้ามาเยอะมากขึ้นมีอนิเมะแบบทุกซีซั่นหน้าจะมีอนิเมะทุกเรื่องก็ได้ฮะฉะนั้นคุณก็อุดหนุนถูกลิขสิทธิ์เยอะๆนะครับผมตามนั้นแหละจะมีของให้เราดูกันตลอดนะครับผมตามนั้นแหละขอบคุณมากจริงๆนะครับสำหรับคนเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับสำหรับผู้ชมก็อย่าลืมดูถูกลิขสิทธิ์กันด้วยนะโอเค เรามาพูดถึงความคาดหวังของซีรีส์นี้นะครับผม Tonikaku Kawaii ถามว่าเป็นซีรีส์ที่ผมมันหวังขนาดนั้นไหมอันนี้ผมย้อนความกันก่อนนะผมก็จำไม่ได้กันว่ารีวิวสมัยก่อนที่ผมพูดไว้ผมพูดถึงซีรีส์ยังไงบ้างนะครับแต่ว่าให้ผมพูดถึงจะซีรีส์ที่ผมจำความได้กับซีรีส์ Tonikaku Kawaii นะครับผมก็ที่นี่ซีรีส์เขาเรียกคุคาวาอี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่เป็นแนว comedy โรแมนติกที่เป็นซีรีส์ดูเอาหวานๆนะครับผมดูเอาหวานเลยดูเอาความแบบความรักระหว่างคู่แต่งงาน2คนแบบความรักเราเยาว์วัยระหว่าง2คนกับเรื่องราวความรักหวานๆที่เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่มีความน่าสนใจในด้านนี้นะครับแต่สำหรับผมซีรีส์นี้ก็พูดตรงมันเป็นซีรีส์ที่มันดูเอาหวานอะไรแค่นั้นแหละไอ้เรื่องราวที่เรารู้สึกอินกับไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างสองตัวละครอะไรตามผมยังรู้สึกว่ามันจะไม่ได้ขนาดนั้นเท่าไหร่มันก็อินในด้านของความหวานหรืออินแบบเรื่องราวความรักอะไรต่างอาจจะไม่ได้เป็นซีรีส์ที่เราสึก enjoy กันนะแต่นับว่าเป็นซีรีส์ที่มันแบบมันก็ดูเอาค่าเวลาสบายๆได้ครับผมสำหรับตัวซีรีส์นี้ทำให้แบบผมอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าชอบตัวอะไรซีรีส์นี้ขนาดนั้นนะแต่ถามว่าพอมีซีซั่น2นะถามว่าเป็นซีซั่นที่แบบมันมีความน่าสนใจขนาดไหมผมก็ต้องบอกว่าผมไม่ได้หวังอะไรกับซีรีส์นี้ครับคู่คาวาอี้มากนะครับผมแต่ถ้านับเป็นกระแสในซีซั่นสปริงอ่ะเรื่องนี้ถึงเรียกว่าเป็นแนว rom-com อีกเรื่องนึงที่เรียกได้ว่ากระแสใหญ่ที่สุดนะในซีซั่นนี้เลยครับผมเพราะว่าเรื่องอื่นมันเป็นเรื่องที่มันเพิ่งเกิดใหม่ใช่ไหมพอเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มีฐานแฟนคลับเก่าอยู่แล้วทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องแบบ คนต้องดูอันดับหนึ่งก่อนอะคือแบบมันกระแสเยอะสุดอะที่มันเป็นแนว rom-com ก็นับว่าเป็นเรื่องที่มันก็มีความน่าสนใจตรงส่วนนี้อยู่ครับแต่ว่าก็ถ้าสำหรับผมอะผมรู้สึกว่าในภาคที่2อะสิ่งที่ผมหวังกับซีรีส์นี้ก็คือผมอยากให้เนื้อเรื่องความ comedy โรแมนติกมันมีอะไรมากกว่านี้ไงให้เนื้อเรื่องมันมีความน่าสนใจให้ด้านของความสัมพันธ์ตัวละครมีความน่าสนใจให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอินกับเรื่องราวของพวกเขาแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะติดตามความรักพวกเขาอยากรู้สึกหวานกับพวกเขาอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นมันน่าจะดีกว่าสำหรับผมนะครับผมตามนั้นแหละโอเคก็ตามนั้นโอเคโซโดที่ทำนะครับผม Seven Arc นะครับผม Seven Arc ก็นับว่าเป็นโซที่ทุกวันนี้ก็เก่าแก่นะครับเพราะตอนนี้ก็อยู่กับพวกเรามา 20 กว่าปีแล้วนะครับอยู่กับวงการมาเพราะว่า Seven Arc ก่อตั้งมาตอนปี 2002 นะถ้าผลงานของเขาก็จะมีนาโนฮะคุณกันใช่ไหมสาวน้อยเวทมนต์นาโนฮะนะครับไว้อัลบั้ม Dog Day Arte Tonikaku Kawaii แล้วก็ Blue Period นะครับผมแต่ละแหละก็ผลงานของโซโลนี้ถ้าพูดถึงงานแอนิเมชันเลยตามก็ต้องบอกว่างานค่อนข้างทำได้ดีนะครับผมตามนั้นงานค่อนข้างทำได้ดีอาจจะมีบางเรื่องที่อาจจะไม่ได้ดีขนาดบ้างตามที่ผมเรื่องที่บางเรื่องที่ผมแบบไอ้ Seven Arc ทำแต่ผมไม่ได้ยกมาในวันนี้ก็นับว่าเป็นโซโลที่ก็ไม่ได้ทำผลงานบ่อยขนาดนั้นแต่ก็ผลงานของเขาก็เป็นงานที่คุณภาพที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมตามนั้นแหละก็เป็นโซโลที่ก็ใช้ได้นะครับสำหรับโซโลนี้นะแต่เรื่องของผลงานคุณภาพอันนี้ก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับเพราะว่าผมก็จำความไม่ได้แล้วว่าไอ้โซโลไอ้ Tonikaku Kawaii เนี่ยเป็นภาคแรกมันงานภาพมันดีขนาดไหนนะครับผมแต่ละแหละเอาละส่วนตัวของผู้กำกับและคนเขียนบทนะครับเรื่องนี้มีผู้ช่วยกำกับนะแต่เราพูดถึงผู้กำกับก่อนนะก็คือตัวของฮิโรชิทาอิเคอาตะนะครับก็เป็นผู้กำกับภาคแรกของ Tonikaku Kawaii ครับแต่ว่าผลงานของเขาก็จะมี Black Bullet โซล่างานซูรุนะครับกูรุกูรุคาถาพาตองปี 2017 นะรีเมคใหม่นะเอาละวนลูกรักโรงเรียนสัตว์นะครับผม Tonikaku Kawaii แล้วก็ผลงานล่าสุดเขาซีซั่นนี้เขาก็กลับ2เรื่องครับอีกเรื่องนึงคือมาฮอโจโจเมจิโคเดสทรอยเออร์นะครับผมตามนั้นโอเคส่วนผู้ช่วยกำกับนะครับซูโตโนริอิเกะนะครับตามนั้นอะละคนเขียนบทครับผมเฮียโดคาโซโอะครับผมซึ่งเป็นคนเขียนบท Re:RISE นั่นเองครับผมแล้วก็คนเขียนบท Tonikaku Kawaii ภาคแรกครับผมก็ตามนั้นก็ผู้กำกับและคนเขียนบทใช้ทีมงานเดิมจากภาคเลยฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลอย่างนั้นว่าจะมี เนื้อเรื่องที่มันจะอาจจะหลุดกรอบไปเลยอะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นก็เนื้อเรื่องนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่บอกว่าพยายามกับคนเดิมผู้กำกับคนเดิมเราจะไม่ต้องกังวลในด้านนี้มากแต่ก็สิ่งที่ผมอยากหวังกับตัวของผู้กำกับคนเขียนบทอะผมอยากให้หวังในด้านที่บอกว่าไอ้มีเนื้อหาที่น่าสนใจคืออะไรแบบนี้ผมว่ารู้สึกว่าผมจะหวังตรงส่วนนี้มากกว่านะครับผมโอเคตามนั้นครับตัวของโซโลนี้นะครับผมก็ไม่ตามนั้นสำหรับตัวของผู้กำกับคนเขียนบทแล้วก็ความหวังของผมนะก็จะบอกว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมแบบผมไม่ได้หวังกันนะแต่ก็ขอให้เป็นซีรีส์ที่มันมีความน่าสนใจแล้วก็เป็นซีรีส์ที่น่าติดตามสำหรับผมนะครับผมตามนั้นแหละเอาละโอเคเอาสำหรับเรื่องนี้นะครับผมความรู้สึกจากรับชมของซีรีส์นี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมเรามาย้อนความกันก่อนนะครับผม3ตอนแรกของซีรีส์นี้นะครับเรามาย้อนความกันหน่อยนะเอาละก็เรื่องนี้นะครับเรื่องย่อก็เป็นเรื่องราวจากภาคแรกนะครับเรื่องย่อก็คือวันในวันสอบม.ปลายมัธยมปลายนะผมก็ยูซากินาสะนะครับผมนักเรียนหนุ่มได้พบกับสาวสวยปริศนาได้พบกับ และถูกรถบรรทุกกันในวันเดียวกันนะครับผมด้วยเหตุผลบางอย่างซึ่งกษัตริย์ทำให้เขาปลอดภัยตัวเขาจึงไปตามหาสารภาพรักกับเธอเธอตกลงที่ยอมแต่งงานของเขาเมื่อพร้อมนะครับผมก่อนหายตัวไป จนเมื่อเขาอายุ 18 ปีเธอปรากฏตัวที่บ้านของเขาอีกครั้งจดทะเบียนแต่งงานและใช้ชีวิตแบบคู่รักในฐานะสามีภรรยา ก็สามารถเริ่มสนิทกันมากขึ้นครับผมก็เรื่องราววันนี้ในภาคที่แรกนะครับผมเอาละคะแนนใน MAL นะครับผมใน 3 ตอนแรกนะครับตอนนี้คือคะแนนใน MAL 8.02 ครับผมก็สูงเอาเรื่องเลยนะสำหรับซีรีส์นี้นะครับผมส่วน AniDB นะครับผม 5.57 นะครับผมนับว่าเป็นคะแนนกลางๆนะครับผมสำหรับซีรีส์นี้นะก็ 5.57 ก็นับว่าเป็นคะแนนกลางๆของ AniDB นะว่าเพราะว่าเกณฑ์ของ AniDB นี่ค่อนข้างสูงเอาเรื่องเลยนะครับผมนะตามนั้นแหละโอเคเอาล่ะ3ตอนแรกของซีรีส์นี้ผมมีความรู้สึกเป็นยังไงนะครับ Tonikaku Kawaii นะครับผมสิ่งหนึ่งผมต้องบอกก่อนว่า ในเรื่องของภาคเนี่ยหรือต้องพูดถึงสไตล์การกำกับของภาคนี้ก่อนต้องบอกกันว่าภาค 2 มีการเปลี่ยนสไตล์การกำกับความเป็น comedy นิดนึงนะครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนนะอันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่มันโอเคในภาคนี้นิดนึงนะผมไม่รู้ว่าภาคแรกการยิงมุกมันเหมือนอย่างงี้ไหมแต่พอในภาค2อ่ะสิ่งที่ผมรู้สึกชอบก็คืออันนี้มันคือผู้แต่งเดียวกันกับอาเฮเตะนะคุณหูคุณตากันดีนะก็จะบอกว่าซีรีส์ไอความเป็นมุก comedy เรื่องนี้มันจะเป็นมุกที่ค่อนข้างจะล้อเลียนเรื่องอื่นเยอะขึ้นนะครับผมตามนั้นแหละไม่มุกที่ค่อนข้างไปเสียดสีเรื่องอื่นหรือเป็นมุกที่ล้อเลียนเรื่องอื่นมากขึ้นเช่นแบบว่าไอฉลามชักอะไรประมาณนี้หรือว่าไอซีรีส์ฉลามบินได้อะคุณถ้าคุณเคยดูนะคุณหูคุณตาดีหรือแบบว่าไปล้อดิสนีย์อะไรเงี้ยก็ไปล้อดิสนีย์หรือไปล้อแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าชอบเรื่องราวของมุกของเรื่องนี้ก็คือไอ้มุกที่มันอิงความเป็นจริงอะที่บอกว่าความการเรื่องราวของการแต่งงานเรื่องราวของความแบบความรักความเป็นคู่รักต่างๆมันจะมีการเรื่องราวที่เราอินอะไรผมรู้สึกว่าไอ้มุกของมันเป็นมุกที่บอกว่ามันทำได้ดีตรงส่วนนี้นะครับผมตอนนั้นมันทำได้ดีอยู่นะที่บอกว่ามันมีเรื่องของการพัฒนามุกที่บอกว่าเริ่มมีการมุกที่เรารู้สึกแบบเรารู้สึกขำได้บ้างอะไรตามนะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีในการเลยแนวทำแนว comedy โรแมนติกนะว่าแนว comedy อ่ะมันต้องดีเหมือนกับแนวโรแมนติกนะครับผมตอนนั้นไม่ใช่โรแมนติกดีเรื่องเดียว comedy ไม่ดีมันก็จืดใช่ไหมล่ะตามนั้นนะครับตามนั้นโอเคแล้วถามว่าซีรีส์ comedy เนี่ยมุกมันดีขนาดไหมก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นอันนี้ต้องพูดก่อนนะมุกมันก็ค่อนข้างจะแบบมุกแนว comedy โรแมนติกทั่วไปแหละแต่ว่ามุกมันก็มีความน่าสนใจมากขึ้นที่บอกว่ามีมุกของการล้อเลียนหนังล้อเลียนแบบไอ้วงการอะไรต่างหรือการแบบเสียดสีในด้านที่แบบว่าชีวิตคู่แต่งงานความรักอะไรต่างเนี่ยมันจะแบบมีประมาณนี้ที่ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นมุกที่มันหลากหลายมากขึ้นแต่ว่าการเล่นมุกอะไรต่างมันก็ยังไม่ถึงขั้นแบบโอ้ดีเลิศประเสริฐศรีถึงขั้นแบบดีขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจตรงส่วนนี้นะครับผมแล้วถามว่าใน3ตอนแรกด้านของเนื้อเรื่องของมันมีอะไรน่าสนใจไหมยังไม่ขนาดนั้นละกันอันนี้ต้องพูดก่อนนะครับเพราะว่าความโรแมนติกเรื่องนี้ยังเป็นความโรแมนติกที่มันแบบหวานๆเฉยๆอ่ะมันยังไม่ได้มีเรื่องที่น่าสนใจขนาดนั้นนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำซีรีส์แนวโทนี่คาวอีเขานี้เขาคูคาวอีพยายามมาเสนอก็คือแบบมันไม่งั้นนำเสนอตัวละครเสริมด้วยตอนนี้เพราะว่ามันมีตัวละครเสริมผมมาใหม่ตัวละครหนึ่งแล้วมันแบบมันทำให้การในเรื่องสองคนไอตัวเรื่องโรแมนติกมันมีมิติที่มันแบบมันไม่ใช่เราดูแค่แบบตัวละครหนึ่งตัวละครเดียวแต่มันมีเรื่องราวของตัวละครอื่นที่มันก็มีความสำคัญด้วยนะผมรู้สึกว่าผมชอบตรงส่วนนี้อยู่แต่ว่าไอ้ศักยภาพที่เรารู้สึกอินกับตัวของไอ้เนื้อเรื่องของตัวละครเนี่ยมันจะสามารถทำให้รู้สึกอินกับเรื่องราวของตัวละครหลังจากนี้ได้ไหมเพราะว่า ต้องพูดก่อนนะครับว่าซีรีส์เนี่ย ยังเป็นซีรีส์ที่จำนวนตอนยังไม่บอกนะครับว่าจะเป็นกี่ตอนแต่ก็สรุปง่ายๆว่า12 13 ตอนเนี่ยสำหรับซีรีส์ Tonikaku Kawaii นะมันทำมากกว่านั้นผมรู้สึกว่ามันจะมากเกินจนเกินไปนะสำหรับซีรีส์นี้นะครับผมก็ตามนั้นแหละเนื้อเรื่อง3ตอนแรกก็บอกก่อนแล้วก็เป็นเรื่องราวหวานๆแล้วก็จะมีเรื่องราวตัวละครเรื่องราวความรักอะไรต่างๆที่บอกว่าเป็นความรักหวานๆที่มันก็ผมพูดตรงๆจากใจมันก็ไม่ขนาดนั้นสำหรับผมแต่มันก็มีสิ่งที่ดีที่ผมพูดไว้ก็คือความแบบโรแมนติกในด้านของตัวละครอื่นหรือเรื่องราวที่บอกว่ามุมมองหรือบทพูดการสนทนาที่มันแบบหวานๆเนี่ยมันทำให้รู้สึกแบบเราอินกับเรื่องราวของโรแมนติกได้ดีนะครับแต่ว่าเราต้องรอดูกันว่าไอ้เหล่าตัวละครหลักเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าตัวละครหลักเนี่ยจะสามารถดึงเนื้อเรื่องไม่ดีมาเพราะเนื้อเรื่องภาคนี้มันก็ตอนแรกมันก็ยังไม่ได้เกินขนาดนั้นที่เรารู้สึกแบบเราอินสองตัวละครนั้นขนาดนั้นนะเพราะว่าผมสิ่งที่พวกเราต้องการอ่ะสิ่งที่พวกเราต้องการคือแบบในด้านที่แบบเนื้อเรื่องมันต้องมีอะไรมากกว่านี้ไงเข้าใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคือแบบว่าก็รอดูแล้วกันว่าซีรีส์จะเป็นซีรีส์ที่แบบว่าเนื้อเรื่องของเหล่าสองตัวละครดีแค่ไหนเพราะว่าปมประเด็นของตัวของนาริสะมันก็ยังไม่ได้เล่าใช่ไหมตัวของซึกาสะเนี่ยยูสกิซึกาสะเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เล่าใช่ไหมว่าตัวของซึกาสะเนี่ยมันเป็นที่มาที่ไปของตัวละครนี้คืออะไรวะเนี่ยมันก็ถามจริงมันก็มีการเกิดมาบ้างแล้วว่าในช่วงภาคแรกใช่ไหมแต่ว่าภาค2อะเรารู้สึกว่าเราอยากรู้เรื่องราวของเขามากกว่าว่าพวกเขาจะเป็นไงต่อไอเรื่องราวของซึกาสะมันเป็นไงที่มาที่ไปของเขาคืออะไรอะไรแบบนี้นะครับผมส่วนเรื่องราวตัวละครเสริมที่มันก็เคยปรากฏตัวในภาคแรกอยู่แล้วอะไรเนี่ยผมรู้สึกว่าณตอนนี้ตัวละครเสริมที่เหลือแหละที่มันโผล่มามันเป็นแค่ตัวละครโจ๊กเฉยๆไงแล้วมันเป็นตัวละครที่มันเล่นมุกเฉยๆผมก็ต้องรอดูว่าไอ้ตัวละครเสริมมันจะมีประโยชน์ในด้านที่บอกว่าในความโรแมนติกของภาคนี้ได้ไหมอันนี้ผมก็ต้องรอดูแต่ตัวละครเสริมภาคนี้ตัวละครเสริมภาคนี้ยังไม่มีบทเด่นสำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็มาแค่ยิงมุกเฉยๆอ่ะตามนั้นนะครับผมตามนั้นโอเคก็สุดท้ายนี้นะครับผม3ตอนแรกก็ตามนั้นนะครับผมก็เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกหวานๆนะครับที่ก็ยังไม่ได้มีเนื้อเรื่องขนาดนั้นแต่ว่าก็ถามว่ามันธรรมดาขนาดนั้นมันยังไม่ได้ทำมันไม่ถึงขั้นแบบธรรมดาแบบธรรมดาจัดขนาดนั้นแต่ว่ามันก็มีส่วนที่ดีบ้างเช่นแบบไอ้เรื่องราวของตัวละครความรักโรแมนติกของตัวละครอื่นที่มันก็มีความสัมพันธ์และซีนนำเสนอความโรแมนติกก็มีความน่าสนใจแต่สำหรับผมคือเนื้อเรื่องตอนนี้มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นสำหรับผมก็มีการเกริ่นมาบ้างแล้วแต่ว่าก็ต้องรอดูว่าในอนาคตจะเป็นซีรีส์ที่แบบเนื้อเรื่องมันเดินเนี่ยมีความสัมพันธ์ตัวละครแล้วรู้สึกอินมากขนาดไหนแต่ตอนนี้คือมันก็ธรรมดาจริงๆนะครับผมตอนนั้นแหละเอาละก็ซีรีส์นี้งานแอนิเมชั่น Seven Arc เป็นยังไงก็งานแอนิเมชั่นเรื่องนี้นะครับผมขนาดไม่ได้ขนาดเท่าไหร่แต่งานแอนิเมชั่นมันก็ตั้งแต่ตามสไตล์ตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะครับผมก็ทำงานได้โอเคดีนะทำงานได้โอเคไม่งานที่หวือหวาแต่งานแอนิเมชั่นก็ใช้ได้เลยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะ โอเคส่วนด้านของส่วนประกอบนะครับผมก็นักพากย์นะพากย์ได้ดีทุกตัวละครนะครับผมแต่ว่าเรื่องนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าในภาคที่2จะมีพากย์ไทยไหมเพราะว่าภาคแรกมันเคยมีไปแล้วก็ภาคที่2ว่าในเมื่อแบบ Tonikaku Kawaii เคยมีภาคไทยภาคแรกแล้วก็ภาค2ขอให้มันมีแล้วกันนะครับตามนั้นแหละก็ภาคไทยเรื่องนี้ก็ภาคได้ดีไม่ใช่ภาคญี่ปุ่นนะครับภาคการพากย์อนิเมะเรื่องนี้ก็พากย์ได้ดีทุกตัวละครจริงตัวละครจริงๆนะซึกาตะก็พากย์โดยตัวของอากิโตะอาคาริก็พากย์ได้น่ารักเหมือนเดิมนะครับส่วนเพลงเปิดเพลงปิดนะครับผมเพลงเปิดโดยตัวของเซซึนะโนชิไคโดยตัวของเนโกเฮเกอร์นะครับซึกาสะโยสกินะครับผมเพลงดีจริง เพลงดีจริงเพลงมันดีจริงนะอันเนี้ยผมพูดก่อนนะเพลงเรื่องนี้ดีจริงนะครับเรื่องนี้นะเพลงไม่ถึงขั้นแบบเพลงผมไม่รู้สึกว่าผมอาจจะชอบมากกว่าเพลงเปิดแรกด้วยซ้ำนะภาคแรกด้วยซ้ำนะเพลงเปิดที่2ผมชอบมากกว่าในเรื่องของการสร้างองค์ประกอบงานแอนิเมชันอะไรต่างผมรู้สึกชอบเพลงเปิดนี้มากกว่านะครับส่วนเพลงปิดนะครับยูโรโนะคาตาคาซุมิโดยตัวของคิโตะอาคารินะครับผม คิโตะอาคาริก็นักร้องไอ้นักพากย์ซึกษะนะครับผมตอนนั้นแหละก็เป็นเพลงที่น่ารักดีนะครับผมถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ชอบเพลงปิดค่ะไม่ได้ชอบถึงขั้นเพลงปิดนะแต่เป็นเพลงที่แบบว่าดูเพลินชิวๆนะครับผมน่ารักน่ารักดีนะครับส่วนคนทำ sound ประกอบเรื่องนี้นะครับก็คือตัวของเอนโดคนทำ sound ประกอบเดิมกับ Tonikaku Kawaii ภาคแรกนะครับผมก็เป็น sound ประกอบที่โอเคนะครับแต่ว่าก็ผมรู้สึกชอบ sound ประกอบเรื่องนี้ขนาดนั้นนะเป็น sound ประกอบที่มันเข้ากับความเป็น comedy โรแมนติกของซีรีส์ Tonikaku Kawaii ได้ดีนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นสำหรับผมนะโอเคครับผมเรามาสรุปคะแนนช่วง3ตอนแรกของซีรีส์ Tonikaku Kawaii ภาค2นะครับผมใจไงพยาผมน่ารักนะครับผม Tonikaku Kawaii นะครับผมก็เป็นซีรีส์ใน comedy โรแมนติกนะครับกับเรื่องราวที่ต่อเนื่องจากภาคแรกนะครับถามว่าภาค2ใน3ตอนแรกเป็นซีรีส์ที่มันมีเนื้อหาอะไรต่างที่น่าสนใจไหมก็เริ่มมีความน่าสนใจบ้างแต่มันยังไม่ถึงขั้นขนาดนั้นเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มมีการมันก็มีการแค่ปูเรื่องราวตัวละครความสัมพันธ์อะไรต่างขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ถามว่าเป็นซีรีส์ที่ธรรมดาขนาดไหมก็ไม่ได้ธรรมดาขนาดนั้นนะแต่มันก็ค่อนข้างที่จะธรรมดานะครับแต่ก็มีส่วนดีๆช่วงสามตอนแรกเราเห็นคือไอ้บทพูดความโรแมนติกอะไรต่างมันสามารถให้เรารู้สึกอินได้ตรงส่วนหนึ่งได้อยู่แต่ว่ามันก็เท่านั้นนะครับผมก็ต้องรอดูว่าอีกตอนที่เหลือจะเป็นซีรีส์ที่มันดีมากแค่ไหนก็ต้องรอดูกันแต่สำหรับตอนนี้คือผมรู้สึกว่าเฉยๆสำหรับผมนะแต่มันก็ถึงขั้นแบบมันก็ไม่ถึงขั้นแบบ ธรรมดาอะไรขนาดนั้นนะครับผมตอนนั้นแหละโอเค Tonikaku Kawaii ภาค2นะครับ3ตอนแรกผมให้7คะแนนไม่ใช่ผมให้ 5.5 ครับขออภัยให้ 5.5 คะแนน7คะแนนว่าอะไร 5.5 คะแนนนะผมเกณฑ์ธรรมดานะครับผมธรรมดาในกึ่งที่โอเคนะสาเหตุที่ผมให้ 5.5 เพราะว่ามันยังมีส่วนที่ดีที่มันรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นซีรีส์ที่ธรรมดาขนาดนั้นนะไม่ถึงขั้นธรรมดาถึงขั้นแบบจืดสนิทเลยแต่มันก็มีส่วนที่บอกว่ามันเล่นเรื่องราวความหวานโรแมนติกนะเล่นเรื่องราวที่บอกว่ามีความน่ารักมีความน่าสนใจเลยแล้วเราแบบการเล่นยิงมุกอะไรต่างที่มันเป็นมุกเสียดสีที่รู้สึกว่ามันเป็นมุกที่รู้สึกเข้าถึงง่ายกว่ามุกในภาคแรกกับมุกที่มันธรรมดาจะจืดขนาดนั้นก็รอดูแล้วกันในภาคในอีกตอนที่เหลือเนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่ทำการดำเนินเรื่องกันเรื่องราวรู้สึกอินกันนะเพราะว่าปมประเด็นของตัวละครมันยังไม่ได้เล่าขนาดนั้นนะครับสำหรับซีรีส์นี้อันนี้ก็ต้องรอดูกันนะสำหรับตัวซีรีส์ Tonikaku Kawaii ภาคที่2นะครับผมโอเค Tonikaku Kawaii ในภาคที่2ผมมา 5.5 เหมาะสมไหมเหมาะสมกับทางโปรครับจะถามผมแนะนำไหมณตอนนี้มาความเป็น comedy โรแมนติกผมไม่แนะนำนะสำหรับผู้ชมใหม่นะแต่ผู้ชมเก่าน่าจะดูต่อแหละในความรู้สึกผมแต่ว่าตอนนี้คือในความคิดของผมก็คือก็ดูเอาความหวานได้ในความคิดในดูความหวานได้สำหรับผู้ชมที่ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นแต่สำหรับผู้ชมที่ไม่ได้ถึงขั้นแบบอยากดูความ comedy โรแมนติกขนาดนั้นก็อาจจะ drop ทิ้งก็ได้เพราะว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่มันก็ไม่ต่างอะไรจากภาคแรกเท่าไหร่นะครับผมตามนั้นแหละโอเคตอนนี้คือคู่คาอี้ภาค2จะยังไงพยายามผมว่าน่ารักภาคที่2ผมให้ 5.5 คะแนนใน3ตอนแรกครับผมโอเคจากการพูดถึงอนิเมะซีซั่นสปริง2 3เรื่องนี้นะครับผมกับรายการ3ตอนแรกเป็นไงบ้างนะครับผมช่วยติดตามได้แล้วก็ขอฝากกันชมนะครับผมเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ต้องติดตามชมครับผมโอเคตอนนี้ก็ก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับผมฝันดีครับบ๊ายบาย